สายเดี่ยว
Yeah
ไปบลู มาเร็วมาเร็วลูกค้างานสายเดี่ยว summer summer เนาะ
อืม เฮ้ยตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะ
เหลือเท่าไหร่พลอย
เอ่อเหลือสามลูกเซน
เออ
เห็นไหมล่ะเวียดนาม
ตึงตึงตึงตังตังตีติงติงติงตังตังติง
เวียดนามทำชี อุ้ยไอเนี้ยที่เขา ปักตะกร้ากันใน TikTok
อุ้ย
ที่เขา ที่เขาปักกับเออฟุกาลอน แล้วพิงถ่ายก้อนให้หน่อย
อ๋อ
ลูกค้าเดี๋ยวหนูขอเรียงแป๊บหนึ่ง ตัวเนี้ยงานสี่สิบโลขายอยู
แป๊บนึงนะพลอย ขอตลบขึ้น่ไป
ขายอยู่ขายอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท นะคะ โอ้ย ผ้ายืดก็ได้นะ จังหวะนี้ใส่เดี่ยวผ้ายืดไหมพรมเล่นได้หมดเลย
อุ้ยสวยอ่ะ ใช่สายเดี่ยวผ้ายืดน่าเล่นมาก
น้องหนูละ บอลลากลากลากให้พี่อีกนิดนึงเออ
น่ารักอะตัวเนี้ย
อุ้ยกูกูหลบหลบกระสอบก็เตะเก้าอี้ต่อโอ้ย
โอ้โหนี่ขนาดเป็นเสื้อเนี่ยเกือบถึงเท้า
คุณแม่เนี่ย ถ้าเป็นงานผ้ายืด มันจะติดงานแบบพวกฟองน้ำแบบนี้ผสมไปด้วยมีบราในตัวงานมีบราในตัวอย่างนี้ผสม
ถูกต้อง ติดทรงแบบว่าแขนกุดกล้ามปนไปเหมือนเดิม
นะคะ นี่ไอที่เขาปักตะกร้ากันฟุกาลอนนี่
เออ
อ๋อแฟชั่นจัดเต็มนะคะไม่ได้ออกแต่แบบผ้ายืดผ้าคอตตอนนะอย่างที่หนูบอกบางทีมันจะเป็นทรงเหมือนพวกเสื้อซับแบบนี้มันจะออกมาด้วยนะคะติดไปในกระสอบด้วยลูกค้า
ถูกต้อง
จำนวนตัวก็สองร้อยกว่าสองห้าขึ้นประมาณนี้คล้องคอ
หุยหุยอันนี้แบบ อันนี้ยังไงนะ แบบคล้องคอ
เป็นเป็นแบบ
ล็อกที่คอ
เออคอแบบนี้แล้วก็เว้าอกโว้ยคุณแม่แซบ
โชว์ร่อง เซซี่
แซบเสี่ยวสถานใจ
<laughs>
แซบเสี่ยวสถานใจอย่างเงี้ยเสี่ยวไหมก็วินเทจ
เออเสียวโว้
เอาให้ดูนะเออแม่ต้องไปคัดนะอย่างที่หนูบอกมันไม่ได้แบบว่าแซบเสี่ยวทั้งลูกแต่ว่าถ้าจะเอาเสี่ยวๆต้องเปิดผ้ายืด
ย ถูกต้อง
นะถ้าจะเอาแบบให้มันเป็นแบบแซบเซ็กซี่แม่ต้องเปิดผ้ายืดสไตล์เนี้ยมันถึงจะออกนะถ้าไหมพรมก็จะเป็นอีก step หนึ่งเลยเนาะเสื้อไหมพรมก็จะเป็นอีก step หนึ่งเลยลูกค้านะคะตัวนี้ไม่ค่อยเน้นลุ้นแบรนด์นะลูกค้าจ๋า
ถูกต้อง
ไม่ไม่ออกแบบพวกพวกอะไรนะแอร์งานแอร์งาน Uniqlo อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ออกเท่างานญี่ปุ่นนะคะเน้นแบบแฟชั่นอย่างเดียวเลยนะคะกระสอบญี่ปุ่นวิชุดว่ายน้ำของหมดค่ะพี่
วิชุดว่ายน้ำมาแรงเนาะตอนนี้
เคดับเบิลยู อี แปดสองหกอ่ะมันแรง ทุกล็อตอยู่แล้วนะคะ
หมดไวตลอด
แรงทุกล็อตอยู่แล้วรหัสนั้นน่ะแล้วก็ตอนนี้มีลูกค้ามาหามามาเจ้าใหม่ๆเจ้าใหม่ๆมาเจอมาเจอกันนะคะสบายออเดอร์ก็เดี๋ยวตอนนี้หามาให้อีกนะลูกค้างานที่เป็นแบบว่าญี่ปุ่นป้ายอื่นๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แบบงาน two piece หรืออะไรเงี้ยพยายามจะหามาให้อีกกางเกงไหมพรมน่าจะมีนะ กางเกงไหมพรมหนู เหมือนเห็นของ เซ็นกางเกงไหมพรมมีไหม หนูรู้สึกว่ามีของป้ายเชอรี่ คุณพี่จ๋า มีงาน แปดสิบโล ลงงานเดียวกับแพนด้าเลย ลงงานเดียวกันกับแพนด้าเลย แต่ว่าเป็นรุ่น แปดสิบ กิโลค่ะพี่ หนูจะตีเป็นป้ายเชอรี่
สาวเต้นแอโรบิก
หนูตีเป็นป้ายเชอรี่ให้ เออ มีแค่ลูกเดียวเลยค่ะพี่ ราคาเท่าไหร่วะเซน สี่พันห้าร้อย บาท นะคะ ตัวกางเกงไหมพรมนะ
ค่ะ
ลูกค้าสายเดี่ยวรุ่นนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นงาน อ่า สายเดี่ยวพยืด
ฮึบไว้
ออกมานี่
ฮึบไว้
กูไม่ไหวแล้ว
ฮึบไว้ไว้ออกกูขั้นไม่ไหว
กูไม่ไหวแล้ว แม่ดูมัน
ฮึบไปก่อน
พวกหนูในวัยสามสิบอะ
สาวเต้นแอโรบิก
เห็นปะ เห็นปะอะแอโรบิก หน้าอบต อยากเอาเอาไมค์ไปจ่อเพลงมากแม่ตอนนี้เปิดเพลงแดนมันมากนะ แต่ในในในไลน์แม่จะแบบไม่ได้ค่อยได้ยินอะไรเลยนอกจากเสียงแอดมินถูกปะอ๋อเดทเด็กแพนด้าหมดแล้วค่ะพี่ตอนนี้จะเหลือแต่เดทของบูนะ
ค่ะ
เหลือเดทเด็กของบูนะคะ
อุ๊ย
ลูกค้าเดี๋ยวหนูให้ดูก่อน อะไรเพิ่งเห็นตัวเองเหรอ
ตลก เออทุเรศมาก
<laughs> ลูกค้าเนี่ยเนี่ยผ้ายืดจะเป็นแบบนี้ อาจจะแบบว่าไม่ใช่งาน crop แฟชั่นแซบซ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัวนะ
สวย
แบบที่มันเป็นแบบธรรมดา แบบลำลอง แบบนี้ค่ะ มันก็จะออกด้วย อุ้ยมันกลับตะเข็บก่อน เอาสิ
แป๊บนึง
เออกลับตะเข็บก่อน มันเป็นแบบสอง layer เสื้อซับหรือแบบงานงานงานแก่อะไรอย่างเงี้ยแม่ หรืองานที่มันแบบธรรมดา มันจะมีปนไปด้วย
ผู้ชายโชว์ก็จะงงๆขนาดกูยังงง
เออ
ชอบสาวลูกไม้
มันมันเลงลูกไม้อย่างเดียวเลย นี่นี่อ่ะให้ดูให้ดู
อุ้ยอันนี้สวยจังไอ้พลอย
ใช่
สีขาว
เนี่ย อย่างเงี้ยปนไปด้วย ลูกค้ามันมันต้องรื้อนะ เพราะว่าในก้อนอ่ะ สองสามร้อยตัวค่ะพี่ เยอะมากนะ
ค่ะ
หนูอาจจะแบบโชว์ให้ดูทั้งหมด ไม่ได้ แต่ว่าเนี่ยหนูหนูจะโชว์แบบงานที่พี่ บางคนอาจจะแบบไม่ได้อยากได้อะแต่ว่าจะมีแนวแนวตีติดไปด้วย
ถูกต้องอุ้ยจำนวนจำนวนเยอะ
นะคะมีแนวแนว
ดูดิดูดิ
เนี่ยเหมือนพวกแบบสายเดี่ยวซับสายเดี่ยวที่เป็นบราในตัว
มีติดปนไปด้วย
มีเบอร์นี้มีค่ะ ปกติถ้างานญี่ปุ่นไม่ค่อยเจอ เคดับเบิลยู
ค่ะ
อี ไม่ค่อยเจอ ฟูจิจะเจอ โกดไม่ค่อยเจอแม่นะคะ ถ้าใครเปิด เค ดับเบิลยู อี ไม่ค่อยเจอนะ
ก็ว่ามาทำอะไร
ล่าสุด เออ
เดินวนอยู่นะ
ซ่อมเสื้อให้ลูกค้า ได้ไปจะได้แบบประทับใจ ประทับใจ อุ้ยแม่ต้องถ้ามีเวลาตัวนี้เดี๋ยวหนูถ่ายคลิปให้ดูอีก
ใช
จะได้แบบเห็นงานดีๆ
่
เพราะว่าถ้าดู <laughs> อันนี้เสื้ออันนี้เป็นแบบไหน อันนี้ ตัวคอมันหายเหรอ
ไหนวะ
มันเป็นอะไรอ่ะ มันเหมือนมันเคยมีเชือกอยู่ตรงนี้ มันเคยมีเชือกแบบเหมือนแบบ
แล้วนี้มาข้างหลัง
เออ แล้วเป็นแบบข้างหลัง เสือกหาย เสือกร้อยคอหาย อันนี้น้องซ่อมให้เรียบร้อย นี่ เนี่ยคุณพี่
เออ
ถ้าเป็นงานเวียดนามอ่ะแม่จะเจออ่ะเวอร์ชันเนี้ย เนี่ยเวอร์ชัน เออ ถ้าเวียดนามจะเป็นเกรดประมาณนี้ราคามันจะแพงกว่ากันพันหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ใช่
นะคะ ลูกค้า แต่ว่า
เฮ้ยนี่ไงแบรนด์
ถ้ารุ่นรวมราคาถูก แม่ได้ทุนประหยัดลงแล้วก็ได้จำนวนตัวเยอะขึ้นด้วย ว้าว ว้าว
อันนี้ของฟิล่า
ลูกค้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ รีวิวลด สองร้อย เหลือ สองเจ็ดเก้าศูนย์ รหัส ซี เอฟ สอเสือ สี่สิบสี่ ค่ะ
จ้ะ
นะคะ รหัส ซี เอฟ สอเสือ สี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็ลูกใหม่ บี ศูนย์ ห้า เนี่ย ถ้างานญี่ปุ่นก็จะมีแบบเนี้ยเยอะหน่อย บางคนไปขายงานแฟรี่ กลุ่ม กลุ่มแฟรี่ เอาไป ดี ไอ วาย ใหม่ เอาไปแต่งกุยกาย นะคะ ก็จะเปิดงานญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
อุ๊ย
นะคะ
สีเขียว
เออ ถ้าถ้า
น่ารักมาก
ถ้าดูรีวิวให้แบบว่าเต็มก้อนได้นะคุณแม่นะ เปิดเลย น้องๆ น้องๆ สาวๆ ที่มาตามหางานสายเดี่ยว นะคะ สายเดี่ยวผ้ายืดก็ลองดูรีวิวก่อนได้ เบอร์เนี้ย ออกหลายแนวหลายสไตล์
วิไม่ติดอันนี้ไปอีกเหรอ
นั่นน่ะเห็นปะ
น่ารักอ่ะ
แต่ถ้า แต่ถ้า เอ่อ อยากได้แนวไหมพรมก็มีนะคะ ไหมพรมก็มีเหมือนกันเว้ยนี้เป็นเพจนี้เป็นเพจ ประมาณนี้นะลูกค้า เดี๋ยวอีกครึ่งก้อนขออนุญาต แอบไว้ถ่ายคลิปให้ลง ลงหน้าเพจให้ดูแบบอีกช็อตหนึ่ง
จ้ะ
จะได้เห็นรายละเอียดเนาะ เผื่อบางทีคุณภาพเน็ตอะไรเออแม่เห็นภาพไม่ชัดนะคะ ลูกค้าเห็นไม่ชัดเจน ไม่เห็นทรง เดี๋ยวขอไปเรียงให้ก่อน เดี๋ยวไปเรียงเรียงให้ก่อนนะลูกค้าจ๋าโอเคนะ
เชอ รี่
ผ้ายืด feel นี้ ถ้าชอบนะคะ ซี เอฟ ได้ ลูกใหม่ บี ศูนย์ ห้า ลูกรีวิวลดสองร้อย สอเสือสูเสือเสือสี่สิบสี่นะคะ ตามนี้เลย หนูเอา เอาวางไว้ก่อน อย่าเพิ่งเก็บลงถุง เออ เดี๋ยวเรียงเราเรียง